สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องพ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วครับ วันนี้ จะทำเมนูต้มไก่ แบบบ้านๆทางบ้านเราครับ คนอีสานเขาก็ต้มไก่แบบบ้านๆนะครับ ผมเป็นคนอีสาน แต่ว่า จะพูดอีสานกับพูดไทยปนกันนะครับพูดภาษากลางปนกัน อันนี้ก็มีเครื่องนะครับ มีตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็มะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาผงชูรสแค่นี้นะครับ ที่เราจะใส่กันวันนี้ แล้วก็ มีน่องไก่ครับ น่องไก่ก็ยังไม่ได้สับ เดี๋ยวไปสับไก่ก่อนนะครับ ครับ ไก่ก็สับเสร็จแล้วครับ เนื้อแดงเลยครับ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับ มาครับเตรียมเครื่องไว้แล้วครับเครื่องก็จะมี ตะไคร้ข่าแล้วก็ ใบมะกรูดครับแล้วก็ มะขามเปียก หั่นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ ใส่น้ำกับต้มครับ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนนะครับ ติดแก๊สก่อน เดี๋ยวจะใส่เครื่องครับ ใส่ตะไคร้ก่อนครับ เป็นตะไคร้ แล้วก็เป็นข่า ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกรอให้น้ำเดือดก่อนครับ น้ำเดือดค่อยใส่ไก่ลงไปเพราะว่าจะ ไม่คาวครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ วันนี้ต้มไก่จะใส่สมุนไพรด้วยนะครับ รอน้ำเดือดก่อน นี่อย่าให้เห็น เห็นไหม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ น้ำเดือดนี่ก็จะใส่ไก่นะครับ รอ เริ่มเดือดแล้วน้ำ อากาศก็ร้อนครับ น้ำเดือดแล้วครับแล้วใส่ไก่นะครับ เพราะว่าเราใส่ก่อนไม่ได้ครับ มันจะคาวถ้าน้ำไม่เดือด เราต้องใส่ตอนน้ำเดือด ครับจะใส่พริกนะครับใส่พริก จะให้เสริมหน้ากินหน่อย ครับจะใส่น้ำปลาครับปรุงรสชาติก่อนครับ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่ปลาร้านะครับ น่ากินไหมครับ สีสันน่ากินไหมมีลูกโดดด้วย คุณแจ๊บบ่ครับลูกโดดครับ สีแดงๆนะครับ ร้อนร้อนร้อน ร้อนแต่ครับอากาศมื้อนี้ต้มไก่ก็เหี่ยออก เดี๋ยวซิมมึงกันครับ จางสิเข้มเฮาซิมมึงก่อนครับ ขาดน้ำปลาครับใส่น้ำปลาอีกก่อน ยังจางอยู่ครับ เบิ่งครับ ฝดรัวๆอยู่ครับ เป็นตาแซ่บก็ ทักมาบอกว่านั่นให้เด้อคอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับเด้อ นี่ครับเดี๋ยวแซ่บบ่ครับ เด้อครับเด้อมากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้เฮ็ดยามมื้อแลงครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ มาเด้อครับมากินข้าวนำกันมื้อแลง เฮ็ดยามมื้อแลงครับมื้อนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้ด้วยครับ ช่องพ่อบ้านดารา Channel ครับ ขอบคุณครับ